สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทรงชมสุนันท์ครูกศนตำบลเมืองปอนค่ะสำหรับวันนี้จะพาทุกท่านไปเปิดตาเปิดใจกับชุมชนแห่งนี้ค่ะ พร้อมรับบริการแล้วนะคะแม่
เรื่องบริการไว้ใจเรานะคะ
บ้านเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรม วิถีชีวิต มีทั้งการแต่งกาย การจักสาน อาหาร ขนม ตระหนักเห็นความสำคัญและอยากส่งต่อไปยังผู้อื่น พร้อมนำวิถีชีวิตต่างๆ ที่เป็นฐานการเรียนรู้ เมื่อนักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการต้อนรับ และเปิดโอกาสให้ชุมชน ชาวบ้าน เยาวชน ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความสามารถ และถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชนออกสู่สายตานักท่องเที่ยวค่ะ ชาวบ้านเมืองปอนมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เข้มแข็งในด้านการรวมกลุ่ม และการบริหารจัดการธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวัด ชุมชน และกลุ่มอาชีพต่างๆ นั่นเอง ด้วยโฮมสเตย์กลายเป็นที่รู้จักแล้ว เรียกได้ว่ามีแขกจากทั่วทุกสารทิศมาเยี่ยมชมไม่ขาดสาย นอกจากงานบริการแล้ว ชุมชนยังมีรายได้จากการขายของ การนวดแผนโบราณ การจำหน่ายเสื้อไทยใหญ่ การจำหน่ายกุ๊บไต และการผลิตไกด์ชุมชนตัวจิ๋วเพื่อสื่อสารภาษาอังกฤษให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ เป็นการสร้างคุณค่า สร้างความภาคภูมิใจของคนในชุมชน ที่สามารถรักษาและถ่ายทอดวิถีชีวิต ออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกได้ค่ะ การส่งเสริมอาชีพในชุมชนบ้านเมืองปอน ไม่ได้มีแค่ธุรกิจเถ้าแก่โฮมสเตย์นะคะ ยังส่งเสริมให้มีการปลูกผักสวนครัว ส่งเสริมให้ทำการเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักปลอดภัยกินเอง ขายเป็นรายได้เสริม และนำมาประกอบอาหารให้กับผู้ที่มาใช้บริการโฮมสเตย์อีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังส่งเสริมสุขภาพที่ดีให้กับคนในชุมชน และนักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งอาชีพธุรกิจท่องเที่ยว ส่งเสริมงานฝีมือ และส่งเสริมสุขภาพให้คนในชุมชน เมื่อมีรายได้ ก็มีน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นต่อไปด้วยค่ะ
เรื่องบริการไว้ใจเรานะคะ